It won't take too long. I'll be done, just sing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog out of sticks and twine.
สวัสดีชาวโลก น้องกาฝากมาแล้วค่ะ หลังจากห่างหายกันไปนาน น้องรู้สึกคิดถึงพ่อเป็นที่สุด เอออ้าวอ้าวแล้วฉันอยากจะไปเล่นนะทำไมฉันต้องมานั่งปั่นไฟกับเขาด้วยนะ เฮ้ย อ้าวพี่นักโทษ แหกคุกออกมาแล้วเหรอคะ แหกมาเมื่อกี้ อ๋อ เออทำไรอะ โอ้นั่งอะไรล่ะคะ หัวทะลุเครื่องเลยนะคะนั่นน่ะ ปั่น ดีมาก ปั่นแทนหนูได้ไหมคะเนี่ย ไม่ได้แกต้องช่วยฉันปั่น แหม ออกไปเล่นนิดหน่อยก็ไม่ได้ เอ่อแล้วออกมาทำไมเนี่ย เอ้ยกระแดะช่วยปั่นแป๊บนึงนะ อืมสองห้าสี่ ถึงคุณพ่อสุดที่รัก น้องกาฝากกำลังจะไปถึงพ่อลีโอแล้วค่ะ ขอพูดเลยนะคะว่าน้องกาฝากเนี่ยมีพ่อเป็นพ่อค้าขายเนื้อ ซึ่งจนมาก พ่อค้าขายเนื้อมันไม่ได้มีรายได้เยอะขนาดนั้นซะหน่อย มามามาปั่นเครื่องนี้แทนให้นะ ฟุตฟิตฟุตฟิต ฟุตฟิตฟุตฟิต อืม ฉันได้กลิ่นโคลนฮ่า นี่คือการเป็น นี่คือข้อดีของการเป็นลูกพ่อค้าขายเนื้อ เพราะจมูกดี เกี่ยวกันปะ เอาล่ะ มาถอนเก้าอี้ตรงนี้หน่อยดีกว่า ทำให้พ่อประสาทกิน แกล้งพ่อนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก อ่ะ ปั่นเครื่องนั้นดีกว่า น้องกาฝากมาแล้วค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ <coughs> โอ้ย เอาล่ะ พี่พยาบาลไปไหนแล้วนะ หืม วิชา ฟังเสียง รู้จักตอนนี้แล้ว ตอนนี้พี่หมอกำลังโดนฟาดเออ เอ้าโอเค รู้จักผวัง ปั่นต่อ อืมอืมเกือบแล้วมิล่ะ พิมพ์เลยนะ เอกสารเล่มนี้เป็นเอกสารเอ้าอุ้ยดูเกือบแล้วมั้ยล่ะฮึบ อุ้ยอุ้ยสวยอ่ะอุ้ยอยากได้แบบนี้บ้างอ่ะเป็นของแม่หมอนะคะเป็นของ สวัสดีค่ะพี่รัตดาอ้าวสวัสดีค่ะพี่นักโทษโอ้ โอ้ โอ้ วิ่งสวนกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาล่ะมาปั่นกันต่อนะปั่นค่ะปั่นค่ะโอมนานาตปัจจัยนี่มันเวทมนต์อ้าวโทษทีเพลินไปหน่อยนะคะ เอาละปั่นต่อปั่นต่อ เออ พี่คะ มีอะไร ทำเสียงเก๊กอีกแล้วอะ ถ้าพี่ปั่นเสร็จแล้วระวังนะคะพี่อยู่ฝั่งนั้นน่ะระวังตัวไว้ให้ดีเถอะเดี๋ยวก็รู้ เวทมนต์อ๋อโอ้มันคือเวทมนต์ใช่ไหมคะพี่ เราย้ายสถานที่ได้ว้าว มันคือเวทมนต์มันคือเวทมนต์พี่ไม่ตามมาล่ะ มาทางนี้มาทางนี้พี่รู้สถานที่ดีพี่รู้สถานที่ดี เอาละมามามา แล้วจะข้ามทำไมเนี่ยฮะ อู้ เอาละค่ะเอาละค่ะคุณหมอคือคุณหมอ ใกล้ๆแถวนี้เหรอ เอาละค่ะต่อไปเราจะเป็นการกระซิบกันต้องกระซิบนะไม่งั้นฆาตกรจะรู้ตัวพี่พูดดังจะตายแกนั่นแหละ ขอโทษค่ะ มากระซิบกัน เอาละต่อไปนี้เราจะต้องทำการไปช่วยเพื่อนนะ แล้วเพื่อนเป็นไงล่ะคะเพื่อนอยู่ฝั่งนู้นเราแค่ต้องไปช่วยเพื่อนออกจากเก้าอี้ให้ได้ งั้นเหรอคะแล้วเราจะไปยังไงคะตัวเปล่าแบบนี้เธอมีกล่องเมคอัพ ส่วนพี่มีเออ แหวนปริศนาไปเราต้องไปช่วยเพื่อนด้วยกันงั้นหนูไปแล้วหนูไม่ช่วยหรอกอย่าเสียงดัง โอเค อ้า จะเสียงดังทำไม ก็อยู่อยากเสียงดังอะอยู่ห่างกันจะตาย <laughs> อ่ะ อ้าว พี่เขาทำนายเก่งจังเลยอ่ะมีเพื่อนจะไปโรมัสอยู่ฝั่งหนู อืม งั้นหนูต้องมาช่วยเขาแล้วล่ะพี่เขาทายแม่นขนาดนี้น่าจะบอกหวยได้ดีได้ดีน่าจะได้รางวัลที่หนึ่งนะเนี่ย พี่คะไปช่วยเพื่อนไหมคะ เออช่วยสิเลิกกระซิบได้แล้วโอ้โหกุมารถอดก่อนถอดก่อน เฮ้ยเขายังไม่รู้ตัวอ๋อพ่อคะหนูมาแล้วค่ะ โอ้ว่าไงกาฝากพ่อตั้งชื่อหนูประหลาดมากเลยค่ะพ่อ ตีตีสิตีคะตีหนูสิคะอ้าวโอ้ อ้าว ไม่ถึงขีด พี่ลัดดาคะช่วยน้องด้วยค่ะ ฉันจะไปแล้วรอแป๊บ เก๊กอีกแล้วเสียงอะเสียงอะโอ้โอ้ช่วยได้โอ้ช่วยได้ โอ้ พอไม่รู้อะไรซะแล้ว จับหนูแบบนี้หนูก็รอดได้พ่อหนูเอาเปอร์ลูกเองมา <laughs> เอาล่ะได้เวลา เปิดเปิดเปิด เปิดเปิดแล้วจะไป พอไม่ทันระวังน้องจะออกไปจากโรงพยาบาลวู้ฮู้แป๊บเดียวคือเสร็จแล้วอ่ะ โอ้พ่อไม่มาหาพ่อมาคะมาหาหนูหน่อยหนูกำลัง happy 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 ending ฮ่า พ่อเมินอ่ะ พ่อเมินหนูทำไมคะหนูละลายเห็นไหม <laughs> เห็นไหมหนูละลายจ้าจ้าดีดาดีดา เมินอีกแล้วอ่ะ เอ้า พี่นักโทษออกประตูไปแล้วทิ้งพวกเราสองคนนั่นละดาตามฉันมาสิพี่อยู่ไหนคะหนูขอลื้อเก้าอี้ก่อนนะแทะไม้ก่อน อืมตั้งชื่อกาฝากดีกับปลวกแล้วกันนะ หนูไม่น่าปลวกนะคะ เออฉันรู้แล้ว เอาละค่ะหนูจะไปไหนดีอยู่ที่นี่ก็เหงาหงอยอยากไปหาพี่ลัดดาจังเลยอ่ะ ตรงนั้นเหมือนมีประตูอยู่ และตรงนั้นก็เหมือนมีประตูเหมือนกัน หรือว่าพี่ลัดดาเปิดประตูมิติให้เราไปด้วยกันหนูขอข้ามมิตินะคะเฮ้ยนั่นมันประตูไปยังลัดดาอู้ ประตูลัดดาแลนด์ว้าวหมู่บ้านลัดดาแลนด์ของพี่ก็เจ๋งดีเหมือนกันนะเปล่าเปล่าคนละที่แค่วาร์ปเฉยๆ โอ้ขอบคุณอ่ะ ขอบคุณเออเออ ถึงกันเลยนะ พ่อคะหนูต้องการไปแต่หนูก็ไม่ต้อง พ่อคะตามหนูมาสิเราจะออกจากบ้านที่นี่แห่งนี้ไปด้วยกันนะคะ มาสิมาสิ ถ้าไม่มาหนูไปคนเดียวนะแล้วก็จะไม่ซื้อลูกอมกลับมาฝากพ่อเหมือนเดิมด้วย หนูจะไม่ซื้อให้นะ เชื่อหนูสิมากับหนูสิ อืม ไม่มา พ่อไม่เอาลูกอมเหรอคะหรือแห้งไปแล้วอ่ะ น่าจะแห้งไปแล้ว เฝ้าประตูแบบดิบได้ดีแบบดิบดีวายพ่อมาหาหนูสิเร็ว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  อืม ฮ่าย งั้นหนูไม่ซื้อเนื้อพ่อแล้วนะหนูจะไปกินชาบูแต่จะไม่กินเนื้อร้านพ่อแล้วจะไปกินลูกอมไปกินชาบูไปกินซูชิ มันอร่อยกว่าแน่ๆเลยไปก่อนนะคะ ราคาละ